อ่าพร้อมห้าสี่สามสอง
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการห้าคำถามกับ
ครับ
ไอสวยเกมค่ะ ก็ วันนี้นะคะเราจะมาพบกับแชมป์ เอ เอฟ เจ็ด น้องบอส วี สิบ ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอเจ้ามือเลยค่ะ
ครับ อุจุอะไรครับ
คำถามแรกนะคะ
เริ่มเลยเหรอครับ โอเคครับ
คุณรู้สึกไงกับการเป็นแชมป์คะ
ก็ ก็รู้สึกดีครับ ที่ได้เป็นแชมป์ นั่นแหละครับ ก็ ก็ขอบคุณครับ คนที่โหวตครับ ที่ทำให้แบบว่าได้ผ่านเข้ามาจนถึงรอบสุดท้ายแล้วก็ได้เป็นแชมป์ครับ ก็รู้สึกดีครับ
นะคะ
ครับ
จับได้ถูกคู่มาก
คุณสนิทกับใครที่สุดในบ้านคะ
ในบ้านเหรอครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ไม่รู้สนิทที่สุดหรือเปล่าครับแต่รู้สึกเขาจะคุยกับผมมากที่สุดครับปุจุทั้งวันเลยครับ เกฟ วี หก ครับ นั่นแหละครับ เอ้ย เกฟ วี สองครับ ขอโทษครับ เรียกผิดครับ นั่นแหละเกฟ วี สอง ครับ
ครับ
นั่นแหละปูจุทั้งวันเลยครับ คืออะไรผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เราได้ข่าวว่าเออยังค่ะ ยังไม่ถาม
ยัง คนสัมภาษณ์กับคน
เออคำถามต่อไปขออยากให้คุณ ร้องเพลงที่คุณคิดว่าเป็นจุดขายของคุณมากที่สุดค่ะ
สุดท้ายเหรอครับ
เพลงค่ะร้องเพลง
แน่ใจเหรอครับ โอเคครับ จะพยายามร้องให้ดีที่สุด ก็เพลงนี้นะครับ เป็นเพลงที่ใช้มาตอนตั้งแต่รอบภาคเลยครับ รอบภาคยันรอบหกสิบคนเลยครับ ยันรอบและคนก็ยังใช้อยู่ครับ มันก็ใช้มาเรื่อยๆครับ
ค่ะร้อง
เพลงโกหกครับ
โกหก
ตืดตืดโอเคครับ ต้องมีดนตรีไหมครับ
ค่ะโกหกค่ะ
แต่ดนตรีเล่นเป็นไหมครับโกหก
เล่นเป็นครับ จะร้องท่อนไหนเอ้ยโทษครับ
โกหก ทุกถ้อย
อ่าครับ ครับ เอาขึ้นเลยครับพี่
ขึ้นให้คอร์ดหนึ่งครับ ทุกถ้อยคำ โจเบียนเลยครับท่าน
ร้องคุณต้องร้อง
โอเคครับอ่านร้องไปครับ
ไม่ได้ เอ เอฟ เจ็ดต้องร้องคุณเป็นแชมป์อ่ะคุณต้องร้องให้กับคนทางบ้านด้วย
ผ่านคำถามนี้มาได้ครับโอเคครับเราจะตีขึ้นใหม่ครับ
ไม่ได้ จูจูอย่าโดนเลย
ทุกถ้อยคำพูดจาอ่อนหวานช่างเย้ายวนใจงั้นตีเล่นโจ๊ะโจ๊ะหน่อยเดี๋ยว ครับทำไม
มา
โอเคครับ
เล่นด้วยขอโทษครับ
เร็วค่ะ
ยังจะให้เล่น
ต้องให้ร้องค่ะ
เอาเอาเป็นท่อนท่อนฮุกใช่ไหม
ได้ค่ะหนูค่ะ
บอกว่า
บอกว่ารักรักรักฉันก็หกตั้งนานวันนี้ทุกอย่างฉันรู้ตั้งแต่กลับเอาใจใครทำร้ายใจครั้งนี้ฉันรู้ตัวเกือบจะตายความหมายเธอว่ารักเป็นเพียงแค่การหลอกใช้กันฉันจะทนไม่ไหวแล้ว
เต้นด้วยค่ะเต้นด้วยค่ะ แอบแอบ
ครับจบแล้วครับ
คำถามต่อไปค่ะ
ครับ
คุณอยากร้อง เอ้ยคุณอยากจะบอกกับใครมากที่สุดในบ้านคะ
บอกอะไรครับ
งงอ่ะหนัก
งงคำถาม
บอกอะไรก็ได้ค่ะ กับใครในบ้าน
อยากบอกอะไร แล้วบอกอะไรบอกอะไรก็ได้ โอ้เป็นคำถามที่
สบายดี
เป็นคำถามชั้นสูงอ่ะมันยากมาก
ก็
มันยากจริงค่ะต้องบวกลบคูณหาร
โอเคครับแต่จะบอกนะครับ
เออ
ก็ก็ขอบคุณทุกคนครับบอกเป็นพิเศษก็พิเศษแบบที่ช่วยแบบให้บอสดีขึ้นมาก็อยากจะขอบคุณสองคนครับก็พี่มีนกับพี่กีนตอนนี้ดูอยู่ด้วยหรือเปล่า
วู้ฮู
พี่กีนกับพี่มีนครับพี่มีนก็ช่วยช่วยตอนวิกวิกวันแม่ครับตอนนั้นรู้สึกดีมากเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนอะไรสักอย่างที่
้
จุดเปลี่ยน
ทำให้แบบ นั่นแหละบอสดีขึ้นมาสักอย่างหนึ่งหรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับ
เนอะ
โอ้ย รู้สึกงงนะคะ
ขอโทษครับยังคุยไม่รู้เรื่องจะไปปรับครับ
ไอ้นี่ตดหรือเปล่าเนี่ย
เปล่าครับ
แล้วก็พี่กีนครับ
ไม่ได้ตดนะอันนี้เรื่องจริงสาบานไม่ได้อิฟ
มันไม่ลอยไปถึงนู่นหรอครับ
ไม่ได้อิฟ
โอเคครับเข้าต่อ
ทำไมมันมีกลิ่นอยู่แถวนั้น
ครับแล้วก็พี่กีนครับพี่กีนก็อยู่กับบอสมาตั้งแต่รอบหกสิบคนภาคกลางแล้วครับ
อยู่แถวนี้
ก็อยู่กับพี่กีนมาตลอดแล้วก็พอเข้ามาในบ้านร้อยคนก็ยังอยู่กับพี่กีนอีกก็พี่กีนก็ช่วยสอนอะไรดีๆเยอะครับ
มันรู้สึกวนเวียน
พี่กีนเป็นคนดีมากครับ
แขกรับเชิญช่วยฟัง
โอเคครับนั่นแหละครับ
คนดูช่วยฟังกัน
ก็ขอบคุณพี่กีนมากพี่กีนเป็นพี่ที่ดีครับพี่มีนก็เป็นพี่ที่ดีสองคนนี้ครับขอบคุณมากครับ
คำถามต่อไปล่ะคะ
ครับ พี่กรณ์จะรีบไปไหนครับ
นั่งตัวตรงๆครับ
คำถามต่อไปนะคะเป็นคำถามที่ทุกคนอยากรู้ค่ะ
เหรอครับ
ทุกคนอยากรู้
ครับ
เก็บก็อยากรู้
อ๋อ
คำถามนี้เป็นคำถามเด็ดมากทีเดียวค่ะ
โอเคครับ
ถามว่าที่คุณกุ๊กกิ๊กกับนิวเรื่องจริงป่ะคะ
เรื่องกระแสเหรอครับ กระแสแบบเกปอเหรอครับ
โอ๊ย
เฮ้ย มิโต้มิโต้
โอเคครับเรื่องนี้เหรอก็นิวเหรอครับนิวก็
เรื่องนี้เหรอ
ก็เห็นมาตั้งแต่รอบหกสิบคนแล้วครับเด็กก็ตลกดีครับไปเห่าโชว์กรรมการก็ได้เข้ามาก็ตลกดีครับพอเข้ามาร้อยคนก็จะได้อยู่ ได้อยู่สีเดียวกันครับก็ก็รู้จักมากันตั้งแต่รอบร้อยคนแล้ว แล้วก็ชอบเล่นเกมครับนั่งตีมือกันโรคจิตครับก็สนุกดีก็ไม่มีอะไรมากครับเป็นเพื่อนกัน เข้ามาในบ้านก็ ก็ก็เล่นกันปกติครับแต่ทุกคนจะชอบแซว ไม่รู้เหมือนกันแซวทำไม
แซวแซว
แซวครับ
แซว
แซวล้อนู่นล้อนี่ก็ไม่เข้าใจ
เหรอ คะ
ครับ เพื่อนๆนะครับ
ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
คุณบอสมากเลยนะคะ แล้วก็กลับพบกับรายการ
จบแล้วนะครับ
ถามแบบไม่ต้องการคำตอบ
ไอ้สวยเกมนะคะ
ไอ้สวย
ได้เวลาสามทุ่มห้าสิบเก้าห้า สิบเก้านาทีห้าสิบเก้าวินาทีอ่ะขอบคุณค่ะ
มีอะไร ครับ โอ๊ย
เป็นรายการที่
จะบ้าตาย
ฟูจู
เป็นรายการที่งง
เมา
มาก
โอเคครับมาต่อ
ดูแล้วผู้ชมมึน
อ้าว